รถไงมาหลังเลย
เดี๋ยวรถไงหลังครับ ล้อแห่งปืนนี่บอกปั้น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  อ๋อ
หัวนั่นเปิ้ลนั่นแล้วนี่ ลงไปเลย
โอ้โดด
รถมันมีครับ ออกไปมันยกไหน คุ้มได้ไหน รถยกแรงแต่เจ้านึงให้หัวแตก ว่าเขาใส่สลิงออกเนี่ย
เกียร์ห่าง
จะไปขาย
รถแจมเลยเวลาตลาด
ต่อเส้นด้วยราชทาน3สนามต่อ
รถไปหัว รถไปหัว
หนังนี่มันตกรอบสอง รอบแรกโต๊ะเนี่ยเขา ถ้าพารอบสองกับเป็นรอบแปดกันเลยนะ
ฮะได้ลูกโต๊ะคือนี่นะ
หลังมาหลังมา
โอ้
เข้าในไหนนะ
เสือ
ขายลูก
เอาแล้วเริ่มเล่นแล้ว โป๊ะเพียง ที่ตกรถ
มันดังนี่เนาะ นี่ยังงงงี้
แล็บคนจะได้หัวบ่ นี่ต้อง
ตอบกันด้วย
น้องรถเป็นเงียบนี่เป็นหลัง
<laughs> เย็นๆเราไปถึงไหนแล้ว
มันวิ่ง
ยิ้มใหญ่กว่าอีก